ก็ขอเจริญสุขเจริญพรเจริญสุขสวัสดีศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีเป็นโอกาสที่ดี ที่ญาติโยมสื่อกลางสะพานบุญ YouTube ช่องให้โชค แล้วก็ช่องรวยโชค แล้วก็ช่องมาริ Channel ได้มาถ่ายเพื่อเป็น สื่อกลางสะพานบุญให้ท่านทั้งหลายได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังก็ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีในบุญกุศลคุณงามความดี วันนี้อาตมาภาพ ได้ ทำพิธีรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ ก็คือไหว้ครูไปในตัวก็ว่าได้ไหว้ครูแล้วก็รำลึกนึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าอกเข้าใจกันดี แต่ก่อนอื่นอาตมาต้องขอพูดให้ท่านทั้งหลายทำความเข้าใจให้ท่านทั้งหลาย ได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ในช่วงสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์โควิดอาตมาก็ไม่ได้จัดงาน ไม่ได้จัดงานอะไรทั้งสิ้นไม่ได้บอกล่วงหน้าอันนี้เป็นจัดก็คือจัดภายใน จัดธรรมดาเล็กๆไหว้ครูบาอาจารย์ ถึงแม้ไม่มีผู้ใดมาร่วมหรืออะไรก็ตามแต่อาตมาก็ไหว้แบบนี้ตลอด ในช่วงเดือนเมษา ก็ไม่ได้บอกไม่ได้จัดงาน ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวท่านทั้งหลายล่วงหน้าไม่ได้บอกก่อนล่วงหน้า อันนี้เป็นภายในก็คือ ทางวัดพระสงฆ์องค์เจ้า แล้วก็ญาติโยม ที่มาจัด ผลหมากรากไม้ญาติโยมที่มาช่วยจัดเครื่องบายทรงบายสี ได้ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับญาติโยมที่เป็นอาสะพานบุญ หรือว่าเป็นเจ้าภาพผลหมากรากไม้ก็ดีเป็นเจ้าภาพน้ำก็ดีเป็นเจ้าภาพบายสีก็ดี อันนี้เรียกว่าถ้ำจูจาฮาแลนเฮ็ดจูจาฮาแลนเฮ็ดแบบไวๆก็ไม่ได้จัดการจัดงานอะไรไม่ได้กางตรงกางเต้นไม่ได้ชุมนุมอะไรกันทำสบายๆทำแบบเงียบๆทำแบบเล็กๆทำแบบน้อยๆทำธรรมดาธรรมดาธรรมดา เมื่อได้ไหว้ได้ระลึกนึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชแล้ว อาตมาก็มีความสบายใจ สำหรับโชคลาภอะไรก็ตามก็เป็นผลพลอยได้ท่านทั้งหลายก็พยายามติดตาม ช่องมาริ Channel แล้วก็ช่องให้โชคแล้วก็ช่องรวยโชค ที่ได้มาถ่ายในวันนี้ ให้ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุสาธุเด้อ ให้สาธุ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 แล้วก็ให้อธิษฐาน อีกไม่นานก็จะได้ฤกษ์งามยามดี อีกไม่นานก็จะได้ฤกษ์งามยามดีเป็นสิริเป็นมงคล เพราะว่าอาตมาถือฤกษ์งามยามดี ถือเลข9เป็นหลักก็คือความก้าวหน้านั่นเอง ก็หวังว่าทุกท่านทุกคนก็คงจะเข้าใจ และต้องขออภัยที่ไม่ได้บอก บุญญาติโยม ไม่ได้บอกข่าวไม่ได้ชักชวนญาติโยม ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลหลายหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดที่ไม่ได้บอก จัดในครั้งนี้อาตมาไม่ได้บอกข่าวให้เข้าใจเด้อ จัดในครั้งนี้บวงสรวงในครั้งนี้อาตมาไม่ได้บอกข่าว เพราะว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้การไปมาก็เป็นเรื่องยาก ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ยินก็คงจะเข้าใจกันดี ตอนนี้ร้อนมากเลยท่านทั้งหลายเหงื่อแตกเหงื่อไหลใครหยดแล้วเนี่ย เพราะว่าไม่มีไฟ ตอนนี้เราทำพิธีเราจะทำพิธีอยู่ที่ศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชตอนนี้ก็ได้มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดอกได้ประมาณ 92% นี่นะมันเหลืออยู่ นี่แหละ ได้ประมาณ 92% ไม่ได้บอกเรียกบอกหวยเด้ออย่าหูพึ่งไรล่ะ อีกไม่นานก็จะถึงหรอก นี่ละ จะพูดอะไรก็เมาหมากนึกไม่ออกท่านทั้งหลาย เคี้ยวหมากเยอะเมาหมากเรานึกไม่ออก ก็เลยได้จุดธูปจุดเทียนเอาเป็นแสงสว่างเอาวันนี้ได้จุดเทียนเอาตอนนี้ยังไม่ได้บวงสรวงนะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะได้ ทำพิธีบวงสรวงอันนี้ขอบอกกล่าวเล่าแจ้งศรัทธาญาติโยมให้เราสาธุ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 อนุโมทนาบุญร่วมกัน วันนี้เราก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยม ก็ไม่มากญาติโยม ก็คือญาติโยมที่อุปถัมภ์อุปถากวัดวา อารามของเรานี่แหละญาติโยมชาวบ้านเล็กๆน้อยๆถ้าไม่มีญาติโยม ท่านใดล่ะจะมาจัด ใบทรงใบสีให้อาตมาใช่ไหมล่ะ ท่านใดจะมาจัดผลหมากรากไม้ให้อาตมาก็อาศัยญาติโยมเล็กๆน้อยๆมาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าไม่ค่อยได้บอกญาติโยมนะ บอกให้มาจัดใบทรงใบสีอะไรธรรมดาเฉยๆ ยังไงก็ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้เป็นบุญหูเป็นบุญตาเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีเด้อมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภในงวดวันที่2พฤษภาคม 2564 มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยลาภผลบุญทวี บังเกิดเป็นดีสิริมงคลให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุเอา เอา นะทุกท่านทุกคน ก็มีญาติโยมพ่อออกแม่ออกวัดวานี่แหละศาสนาของเรานี่แหละ ชาวบ้านนี่แหละ มีแต่ชาวบ้านเด้ทางอื่นทางไกลไม่มีได้ไม่ได้บอกล่วงหน้าต้องขออภัยเด้อ ช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ได้จัดการจัดงานอะไรอาตมาก็ไหว้ ครูรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์ไหว้บิดามารดาไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอาตมานี่แหละ แล้วก็เป็นการรำลึกนึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ก็ได้อาศัยนี่แหละพ่อออกนี่แหละ อาศัยพ่อออกอาศัยญาติโยมนี่แหละ ที่มาแต่งดอกมงดอกไม้ให้มายกเก้าอี้ให้ ก็ได้อาศัยท่านเหล่านี้แหละท่านทั้งหลาย ขออนุโมทนาเด้อ เอาทำไมละ